เรียนมอเอกชนเข้าง่าย เรียนง่าย มีตังค์จ่ายก็จบปะ มานี่จะมาตอบทีละประโยคเลย มอเอกชนเข้าง่าย ถามว่าเข้าง่ายไหมก็เข้าง่ายแหละ คือมอเอกชนเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนรู้ตามสิ่งที่ตัวเองสนใจหรือว่าอยากเรียน แต่ว่าต้องสมัครให้ทันนะ เพราะว่าบางสาขาวิชาที่มีคนอยากเรียนมากๆอ่ะ มันก็จะเต็มไวมากๆไปด้วย มอเอกชนเรียนง่าย จะบอกให้ว่าไม่มีการเรียนรู้แบบไหนที่มันง่ายหรอก ทุกอย่างต้องได้มาด้วยความใฝ่รู้ ความอดทน แล้วก็ความขยัน ทุกหลักสูตรในมหาวิทยาลัย ก็ต้องผ่านการรับรองจากสภาวิชาชีพนั้นๆก่อน ถึงจะเปิดหลักสูตรเป็นการเรียนการสอนได้ เขามีมาตรฐาน มีข้อกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ชัดเจน มหาวิทยาลัยต้องพัฒนาปรับปรุงให้ดีที่สุดก่อน ถึงจะมาเปิดเป็นหลักสูตรที่เปิดสอนนิสิตนักศึกษาได้ในปัจจุบัน มอเอกชนนะมีตังจ่ายก็เรียนจบปะ มอเอกชนนะไม่ได้มีแต่ลูกคุณหนูนะคุณ นิสิตนักศึกษาหลายๆคนก็กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศเหมือนกัน แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้นะเขามีกองทุนที่กู้ยืมเรียนได้เต็มจำนวนด้วยนะ รู้ยัง อย่างเช่นมอเนชั่นก็กู้ยืมเรียนได้เต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย บางคนเขาลงทุนกับตัวเองค่ะ ลงทุนกับความรู้เพื่ออนาคตของตัวเอง เพราะว่าการลงทุนในความรู้อ่ะ มันจะติดตัวเราไปจนตาย ใครคิดเห็นยังไงกันบ้าง เห็นต่างยังไงลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ มาเริ่มลงทุนกับตัวเอง ลงทุนกับความรู้ในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ ได้ที่มหาวิทยาลัยเนชั่น เปิดสอนคณะทันตแพทยศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล พี เอ็น หนึ่ง ปี และคณะเทคนิคการแพทย์ เรียนแล้วได้ใช้ความรู้เพื่อการทำงานที่มีคุณภาพแน่นอน สมัครหรือว่าจองโควต้าได้ที่ ไลน์ at nation underscore admission ค่ะ